สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่และของใหม่ที่เราเพิ่งได้กันมานะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนขอโทษด้วยนะคะ สกุชชี่นะคะเป็นแบบนี้สกุชชี่นี้นะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ แล้วก็ไม่ slow ด้วย ไม่ slow แล้วก็ไม่มีรอยตำหนินะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ต้องมีใหม่มาอีกนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะแซนด์วิชนะคะ ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนขอโทษด้วยนะคะ ไส้แยมสีเขียวนะคะ เป็นแบบนี้นะ อย่างต่อไปนะคะเป็นรูปเต่าค่ะ มีรอยตำหนินะ รอยตำหนิอยู่ตรงนี้นะ นะคะ ไม่ slow เหมือนกันแต่อีกอันนึงนะคะ slow นะ เป็นรูป ปันๆนะ เป็นรูปขนมปังหน้ายิ้มนะ ไม่มีรอยตำหนิใช่ไหมไม่มีรอยตำหนินะเนี่ยมันจะ slow มาก slow นะกล้องคงไม่เห็นหรอก slow นะ อย่างต่อไปนะคะ ไปแลกมาที่โลตัสนะคะ เป็นรูปนี้นะ ไม่ใช่สกุชชี่นะ นะคะ อย่างต่อไปนะคะเป็น นี่ค่ะน่ารักมากเป็นรูปนี้นะ เป็นพวงกุญแจอย่างต่อไปนะคะเป็นคุกกี้รันนะคะ เป็นรูปนี้นะ นินจาเต่านินจาเฉยๆต่อไปนะคะเป็นคุกกี้รันเหมือนกัน แต่เป็นรูปนี้นะคะ วันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ